ดีค่ะ วันนี้เรามารวมกันเนื่องจากเป็นวันแม่นะคะ จะได้ถือโอกาสเนี่ยให้ลูกๆระลึกถึงพระคุณแม่ แล้วก็ได้ขอขมาแม่ในสิ่งที่พลาดพลั้งโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตาม เด็กๆจะได้รู้จักพระคุณของแม่ แล้วก็นำดอกไม้มามอบให้แม่ เราถึงได้มาชุมนุมกัน นอกจากนั้นเรายังได้มีโอกาสร่วมกันทำบุญนะคะ ถวายอาหารพระสวดมนต์ภาวนาเจริญจิตภาวนา ก็สนุกกันค่ะวันนี้เรามารวมกันในฐานะคนไทยด้วยกัน เดี๋ยวเด็กๆเนี่ยจะมาพร้อมกันพร้อมกับคุณแม่ แล้วก็จะมีรายการมอบรางวัลให้กับคุณแม่ดีเด่นด้วยนะคะ วันนี้อย่าลืมติดตามชมนะคะ จะขอเรียนเชิญท่านพณท่านเอกอัครราชทูตขึ้นมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกับเปิดกรวยแสดงคารวะสมเด็จ พระบรมราชินีนาถนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพสกนิกรชาวไทยที่พำนักอยู่ในเนเธอร์แลนด์ ขอพระราชทานพระราชวโรกาสน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงอภิบาลคุ้มครองใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเจริญและทรงพระเกษมสำราญ เป็นมิ่งขวัญของพระสกนิกรชาวไทยตลอดกาลนาน ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ขอเดชะ
ผู้ประกอบการคุณปัญญาเจียรธรรมเชิญค่ะ ผู้แทนคนที่สองตัวแทนมูลนิธิพร คุณสมพรชัยคุปต์วันนี้ไม่มานะคะ เชิญคุณจูดี้เป็นตัวแทนค่ะ ผู้แทนที่สามนะคะ มูลนิธิสยาม ขอเชิญคุณรัตนาเลิศล้ำ ผู้แทนที่สี่นะคะ ตัวแทนสมาคมนักเรียนไทย คุณชลบุนนาค และนางสาววนิษฐาวงศ์พรหมเนตรเชิญค่ะ ผู้แทนที่ห้านะคะ ตัวแทนมูลนิธิวัดพุทธวิหาร คุณปราณีศาสตร์จันทึกเชิญค่ะ 12 สิงหาเวียนมาจบ ราชน้อมนบพระมารดาฟ้าสยาม ศุภฤกษ์ดิถีโสภียาม เฉลิมนามคู่ขวัญพระภูมินทร์ สมเด็จพระบรมราชินีนาถ มิ่งขวัญราชชาติไทยไผพถิ่น ทรงสืบสานศิลป์ไทยให้แผ่นดิน เพื่อชีวินปวงราชของชาติไทย ศิลปะของไทยไปทั่วโลก นับเป็นโชคพระองค์ช่วยสวยสดใส ศิลป์แผ่นดินรุ่งเรืองมะเลืองไกล แม่ฟ้าไทยเสริมส่งดำรงจริง น้ำรักป่าปลารักน้ำตามนุรักษ์ ทรงปกปักรักษารู้ค่ายิ่ง ส่งเสริมราชเสริมรัฐให้รักจริง ทรงเป็นมิ่งเป็นขวัญปวงประชา วาระ ขอเชิญที่ประชุมนั่ง
สวัสดีค่ะ หนูปุณธีหัสรังสีค่ะ วันนี้ได้รับโอกาสมาร้องเพลงวันแม่อีกครั้งหนึ่งที่อัมสเตอร์ดัมค่ะ 2 ปีแล้วที่ไม่ได้ไปไหว้แม่ที่เมืองไทย แต่ก็ได้รับโอกาสมาร้องเพลงทดแทนพระคุณแม่ที่นี่ ขอบคุณพี่ภริยาและขอบคุณอัมสเตอร์ดัมค่ะ วัดไทยในอัมสเตอร์ดัมนะคะ หนูรักแม่ค่ะ และเพลงนี้ที่จะมอบให้กับแม่และพี่น้อง ทุกคนที่ถูกแยกย้ายกันไปอยู่ในต่างประเทศ เรารักเพลงนี้แล้วก็ฟังทีไรก็ร้องไห้ทุกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อตะวัน ลับไป ขอบฟ้า เสียงเพลงรักแววมากับสายลม กาสะลองล่องลอยปลิดปลิวไปตามลม ลมความฝันพัดไป ไกล จากบ้าน บนเส้นทางฝันไกล ไปสู่จุดหมาย คำสุดท้ายแม่ฝากยังได้ยิน ไม่เคยลืมเลยสักคำตราบที่หัวใจโบยบิน ถ้อยคำนั้นยิ่งได้ยิน รักและห่วง คืนร้างทางเปลี่ยว หัวใจลูกยังอุ่น ความรักไม่เคยจางห่างกันแสนไกล เหมือนดวงดาวพร่างพราวบนฟ้าไกล ไกล แสนไกล หัวใจอยู่ ล้กัน เมื่อตะวัน ลับไป ใจยังคิดถึง สลอซอซึ้ง ในหัวใจ กาสะลองของแม่ ไม่รู้ว่าเมื่อไร จะได้คืนไปซบไอ อุ่นใจ ของแม่ คืนหนาวดาวเปลี่ยว หัวใจแม่ยังอุ่น ความรักไม่เคยจาง ห่างกันแสนไกล เหมือนดวงดาวพรางพราวบนฟ้าไกล ไกล แสนไกล หัวใจอยู่ใกล้กัน ห่างกัน แสนไกล หัวใจอยู่ใกล้แม่ ถึงจะไกลแค่ไหน หนูก็รักแม่ค่ะ
มีความหมายต่อแม่นะคะ Volgende is หัสชัยสุขพินทะ gaat even woord geven.
Waarom ik vind dat mijn moeder eigenlijk dit zeker wel heeft verdiend, is, ja, ze is mijn moeder. Het is misschien heel kort om te zeggen, het is mijn moeder, dus daarom verdient ze het. Dat is het niet. Mijn moeder, ze is er altijd voor mij. Zij is al 31 jaar mijn moeder. Ze heeft voor mijn opvoeding gezorgd. Als ik problemen heb, kom ik altijd bij haar terecht. Helaas niet andersom. Maar ja, goed, dat leer je natuurlijk nu pas, nu je hier staat. Dan ga je erover nadenken. Ik heb inderdaad niet altijd voor mijn moeder klaarstaan en zij wel altijd voor mij. Als ik vragen heb, kom ik altijd bij haar terecht. Ze heeft, ja, heel kort gezegd, altijd heel goed voor me gezorgd. Ik mocht altijd alles zelfstandig doen. En waar ik fout maak, dan corrigeerde ze mij daarop. Dus vandaar dat ik vind dat jij eigenlijk maar de beste moeder van Thailand bent.
เขามอบดอกไม้นะคะให้คุณแม่ เขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นทุกอย่างของเรานะคะทำผิดก็จะสอน ทำอะไรก็จะบอกแล้วก็จะแนะ ตอนนี้น้องคนที่สองนะคะ คุณอัยการสุขพินทักษ์จะออกมากล่าวถ้อยคำ เกี่ยวกับแม่นะคะเชิญค่ะ
พูดภาษาไทยไม่ค่อยเป็นครับ เขาฟังออก ทุกคำแต่ ผมพูดเก่งกว่าเขา ผมก็พูดไม่ค่อยชัดนะครับ <laughs> ผมเป็นคนส่งเรื่องราวของแม่ผมให้คุณปริยา เพราะคุณปริยาเขาขอ เขาส่ง message มาว่าปีนี้มี ประกวดงานแม่ดีเด่น แล้วผมก็ดีใจที่แม่ผมได้เป็นแม่ดีเด่นของฮอลแลนด์นะครับ ผมเชื่อว่าแม่ทุกคนก็ ดีทุกคนนะครับ แม่นี่ก็เลี้ยงลูกสำหรับ พวกชีวิตเขาเองครับ แต่แม่ผมนี่เขา ถ้า ทุกคนอ่าน news brief ที่ปริยาส่งมาให้ทุกคนก็จะรู้ว่า แม่ผมกับ พี่กับผมเองนี่เจอเรื่องอะไร มาบ้างครับ เรื่องนี้มันยาวมาก แต่ผมก็อยากให้ทุกคนรู้ว่า ที่นี่ก็มีคนไทยที่ลำบากเหมือนกัน คนไทยก็ต้องช่วยกันดูแลกัน ไม่ใช่มาว่ากันหรือว่า พูดง่ายๆแล้วทำไม่ได้อะไรอย่างนี้ แล้วผมรักแม่ มากๆ
เอายังไม่จบไม่ใช่เหรอ พูดต่อได้
ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ ลูกๆสองคนก็มาเป็นตัวแทนของลูกๆนะคะที่ได้กล่าวถึงพระคุณแม่ที่เขามีความซาบซึ้งยังไงบ้าง suwannaphoomshow ตามที่เราได้ดูใน YouTube เราก็จะเห็นว่ามีกิจกรรมของคนไทยมีการสัมภาษณ์คนไทย suwannaphoomshow เนี่ยจะถ่ายทำวิดีโอ แล้วก็ลงใน YouTube แล้วก็นอกจากนี้ในงานนี้เขาได้ยังเป็นผู้จัดว่าคุณแม่ดีเด่น เป็นใคร เหตุผลในการเลือกคุณแม่ดีเด่นนะคะเราสามารถกลับไปดูในไซต์ได้โดย www.suvarnabhumi.nl นะคะ แล้วก็จะมีหนังสืออยู่ที่นี่ประมาณ 20 เล่มถ้าใครที่ไม่ถนัดอยากจะอ่านเป็นหนังสือเดี๋ยวมาขอได้นะคะ คุณปริญญาก็อยู่ตรงนี้เองนะคะปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณคุณปริญญานะคะที่ได้มาเป็นผู้ให้มีวันนี้ขึ้นมาให้เราทุกๆคนเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็ยังเป็นผู้ที่ ช่วยให้มีถ้วยรางวัลนะคะซึ่งสปอนเซอร์โดย ถ้วยเกียรติยศและดอกมะลิสปอนเซอร์โดยคุณ นาเดียใช่ไหมคะ
คนที่ประดิษฐ์ดอกไม้ดอกมะลิคือคุณนาเดีย แล้วสปอนเซอร์จริงๆ คือคุณสมพรชัยราชค่ะ
ค่ะคุณสมพรชัยราชเป็นสปอนเซอร์นะคะที่เป็น ของขวัญที่มอบให้คุณแม่ส่วนคุณนาเดียเป็นผู้ประดิษฐ์ดอกมะลิหอมด้วยมือนะคะอันนี้คือถ้วยรางวัลนะคะสำหรับคุณแม่ดีเด่น แล้วก็ อีกรางวัลหนึ่งก็เหมือนกันนะคะให้กับคุณแม่ดีเด่นเหมือนกันคือมะลิหอม ขอเชิญคุณแม่วางเอง ขอเชิญคุณแม่ละเอียดค่ะ วรรณรัตน์และขอเชิญพระท่านเอกอัครราชทูตดร.วีรชัย พลาศรัยเป็นผู้มอบรางวัลให้คุณแม่ดีเด่นนะคะปรบมือหน่อยค่ะ และอีกรางวัลหนึ่งนะคะจะขอให้ท่านทูตเป็นผู้มอบ
ที่เฝ้าห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเฮ กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่าง
เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะก็จะได้กราบอาราธนา พระอาจารย์มหาณัฐพล นะรักขิตธรรมโม เป็นองค์แสดงนะเทศแลพระคุณแม่ เป็นภาษาไทยเพราะๆนะให้ญาติโยมได้ฟังกัน นะ ท่านมาถึงเมืองเนเธอร์แลนด์เมื่อไม่กี่วันมานี้เองโยมทั้งหลาย ดี ที่เครื่องไม่เสียบนอากาศ นะมันเสียก่อนที่จะขึ้น ถ้าเสียบนอากาศตอนนี้ก็คงจะเป็นหลวงตาจีวรปินไปแล้วมั้ง เนาะ เอาล่ะต่อไปก็ขอกราบอาราธนาพระอาจารย์ครับผม
ว่าคุณแม่ของเราแสนจีใหญ่โต ไม่มีผู้ใด ก็จะอุปมาปมาพระคุณข้านั้นเอาใหญ่ อโค จงคิดให้พร้อมลูกจงน้อมมามโน แทนคุณอารมณ์โพ ที่เคยได้พึ่งบุญคือการตันอยู่กตเวทีเขามาใช้หนี้แทนคุณค่า บิดามารดาท่านเลี้ยงเรามาตั้งแต่เยาว์วัยจงตั้งใจแทนคุณค่าน้ำนมมาฟังธรรมะ
Mom, please don't worry because I'm doing very good. Even though I miss you all, wishing you were with me, because in that case, I could tell you, you are all the things that happened to me. When you were away, I love you, even though you can't be with me too, because I'm your little child. I'm sure that you come to me someday, somehow, and I'll see you look at me and know that I love you so much, Mom. I will second. Ik hou van mijn moeder heel veel. ต่อไปพระอาจารย์ก็อยากจะเรียนเชิญคุณแม่ กับคุณลูกนะออกมานั่งเก้าอี้นะใครที่มีดอกไม้จะมอบให้แม่ก็นำมาด้วยติดตัวมาด้วยเรียนเชิญตอนนี้เลย ได้ดีมีความสุข มีความสำเร็จในชีวิต แม่ของเราก็เริ่มแก่ชราลง สังขารร่างกายก็อ่อนแรงโรยรา พละกำลังก็ถอยเสื่อมถอยตามกาลเวลา หูตาก็ฝ้าฟาง จะลุกจะนั่งหรือเดินยากก็ลำบาก หนักหนา วันนี้ เราอาจจะมีเพื่อนมากมาย แต่แม่อาจจะเหลือลูกเพียงคนเดียว เราเคยหันไปดูแม่คนนี้บ้างไหม เราเคยทำอะไร ให้ท่านชื่นใจ ทำอะไรให้ท่านสบายใจบ้าง ทำอะไรให้ท่านมีความสุขบ้าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราเคยถามท่านบ้างไหมว่า แม่สบายดีไหม มีอะไรจะกล่าวกับแม่แม่ก็ให้พรอวยใจให้พร นะกราบที่ตักแม่สัก3 ครั้งเนาะ มีอะไรจะบอกกันระหว่างแม่ลูก นะไม่เคยบอกลูกลูกไม่เคยบอกว่ารักแม่ นะ คน นี้เราได้แสดงออก
แม่พายของย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ